เอามาไหนไม่กินไหม ค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะพัชจะขออนุญาตพาเพื่อนๆนะคะ มาพบกับร้านเย็นตาโฟนะคะ จากเยาวราชเจ้าใหม่ แกะกล่องมาแต่เก่าที่อื่นนะคะ แต่มาใหม่ที่นี่เดี๋ยวมาด้วยกันเลยค่ะ อยากกินอะไรบอกเลยนะ นี่เลยค่ะ ร้านเย็นตาโฟเกาเหลาเลือดหมูนะคะเยาวราช
หาที่นั่งก่อนนะครับ ว่างตรงไหนก็นั่งได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกเฮียชัย
ได้เลย
เฮียชัยคะเย็นตาโฟเกาเหลาเลือดหมูมาอยู่จากเยาวราชมาอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมได้ไงคะ
โอ้โห ก็ได้ยินชื่อเสียงขวัญเรียม ดังกระฉ่อนก็อยากจะมาขาย อยากจะมารวยบ้างที่นี่
นะคะ วันนี้ได้ข่าวว่าวันแรกเลย
<laughs> วันแรกเลยวันนี้โอ้โหรู้
สูตรเด็ดของ เย็นตาโฟ
ฮะ
พอบอกได้ไหมคะ ว่าเคล็ดลับอยู่ตรงไหน
โอ้เคล็ดลับ พวกนี้มันจะต้องหนึ่งใส่ใจ นะครับ ร้านเราไม่ใหญ่นะครับ แต่ใส่ใจทุกชาม แล้วมันก็อร่อย คนเรามีความตั้งใจทำนะ มันก็ อืม
สูตรมี อะไรเล็กๆน้อยๆไหมเคล็ดลับ
อ๋อหนึ่งก็วัตถุดิบทุกอย่างเราต้องสั่งจากเยาวราชโดยเฉพาะเพราะว่ามันต้องเอาเกรดเอมาขาย
อ๋อ เกรดเออย่างเดียว
ไม่งั้นทำให้ตลาดน้ำเสียชื่อหมด
อือหือแล้วนอกแล้วเห็นบอกว่ามีเย็นตาโฟเสร็จแล้วก็มีเกาเหลาเลือดหมูด้วย
ต้มเลือดหมูใช้จึงจูไฉ่ครับอย่างเดียว
อื
เป็นยาฟอกเลือดนะครับพวกนี้
ม อ๋อมีคุณสมบัติ
อ่า ครับ
อ๋อดีต่อร่างกายด้วยนะคะ
เป็นยาฟอกเลือด ครับ
อยากให้เฮียชัยชวนเพื่อนๆที่เข้าไปชมเว็บไซต์แล้วอยากลองไม่ต้องไปไกลถึงเยาวราช
โหก็ ก็อยากจะชวน พี่น้องที่ได้ดูเว็บไซต์ก็มาเยี่ยมเยียนที่ตลาดน้ำขวัญเรียมก็ให้แวะมาที่ร้านเย็นตาโฟเยาวราชอันนี้ครับรับรองไม่ผิดหวังครับ
ค่ะร้านนะคะจะอยู่บริเวณตลาดน้ำขวัญเรียมฝั่งใต้นะคะแนวของ เรือนะคะเดินเข้ามาเป็นร้านสุดท้ายนะคะอยู่ติดกับคอกม้านะคะยังไงวันนี้ขอบคุณเฮียชัยมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะเย็นตาโฟนะคะเย็นตาโฟจากเยาวราชนะคะเจ้าเก่าดั้งเดิมมาอยู่ที่ตลาดน้ำขวัญเรียมของเราแล้วนะคะยังไงเพื่อนๆแวะเวียนกันมาได้นะคะ บอกเมื่อกี้แอบชิมแล้วอร่อยมาก อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
แทบจะไม่ต้องปรุงเลยนะคะยังไงก็ มาได้เลย